โอเค Good morning student class. สวัสดีตอนเช้านะคะนักเรียน เราก็มาเรียนต่อยอดกันในหน้าที่ 4 เพจ 4 นะคะนักเรียน เพจ 4 หน้า 4 นะคะ เรายังเรียนเรื่อง greeting. Greeting แปลว่าการทักทายนะคะ คุณครูจะสอนหน้านี้ก่อนลูก สัญลักษณ์ในตอนเช้าก็คืออะไร The sun. The sun แปลว่า พระอะไรคะลูก พระอาทิตย์ขึ้นทุกเช้า นักเรียนพูดนะคะ Morning. Morning แปลว่าตอนเช้า สะกดนะคะ M O R N I N G morning แปลว่าตอนเช้านะคะ How many people in this page? มีเด็กและผู้ใหญ่กี่คนในหน้านี้เราดูกันนะคะ One, two, three, four. Four people มี 4 คนนะคะ เด็ก 3 คนนี้เขาทักทาย ผู้ใหญ่คนนี้ว่ายังไง มาพูดพร้อมกัน Good morning, Miss. Good morning, Miss. สวัสดีตอนเช้าครับ คุณครู เขาอาจจะเป็นคุณครูนะคะ Miss Miss เป็นคำสุภาพ เอาไว้เรียกสุภาพสตรีที่เป็นผู้ใหญ่นะคะ คำนี้ค่ะ Miss เป็นคำสุภาพ เอาไว้เรียกนำหน้าชื่อ คุณสุภาพสตรี สุภาพสตรีคือใคร ก็คือผู้หญิงไงคะ ที่เป็นผู้ใหญ่แล้วเหมือนครูเก๋ ครูเก๋ก็เป็นผู้หญิงก็เรียกว่า Miss Keera Tiya ลอยแก้ว แบบนี้ค่ะ มาดูผู้หญิงคนนี้ นักเรียนสังเกตว่าเป็นช่วงเช้าเพราะอะไรมีพระอาทิตย์ขึ้น และผู้หญิงคนนี้ก็มีผ้าที่คอ เหมือนว่าออกกำลังกายไหมอันนี้เป็นการเดาเด้อ เออ เป็นการเดานะคะพูดเด้อด้วยเนาะ คนผู้หญิงคนนี้ก็พูดตอบว่า Good morning, children. Good morning, children. สวัสดีตอนเช้าจ้าพวกเด็กๆ Children แปลว่าพวกเด็กๆ Children คำนี้แปลว่าพวกเด็กๆนะคะ Good morning แปลว่าสวัสดีตอนเช้านะคะ อ้าว จิ๊บจิ๊บมาแล้วมี 3 จิ๊บเลย One, two, three มี three birds มี 3 นกเลย มีนก 3 ตัว นกตัวเหลืองบอกว่า Goodbye นี่ตัวจิ๊บจิ๊บเขาบอกเขาแนะนำว่าเขาชื่อจิ๊บจิ๊บจำได้ไหม เขาบอก bye bye แล้วนกตัวสีส้มก็บอก bye ก็คือ bye bye ก็แปลว่าอะไร ลาก่อนไงคะ Goodbye ก็ลาก่อน bye ก็ลาก่อน ใช้ได้ 3 คำเลยค่ะ คุณครูขอเน้นนะคะ Good morning แปลว่าสวัสดีตอนเช้า ใช้กับผู้ใหญ่ เด็กจะใช้กับผู้ใหญ่เป็นคำสุภาพค่ะ เราเรียน Hello Hi ไปแล้ว Hello Hi ใช้กับเพื่อน ใช้กับคนสนิท ใช่ไหมคะ แต่อันนี้เราเริ่มเข้า Good morning แล้วนะคะ นักเรียนดูค่ะ มาดูอีกหน้าหนึ่งคุณครูขอสอนสองหน้านะคะ page 5 หน้า 5 นะคะ นี่ครูนี่อันนี้เป็นห้องเรียน classroom เด้อ classroom นะคะ เป็นห้องเรียน นี่มีโต๊ะ มีเก้าอี้ มีนักเรียน How many people in this picture? ครูเก๋ไม่ได้ถามเพจนะคะ ครูเก๋ถามรูปภาพนี้มีคนกี่คน นักเรียนนับ one two three four five six มี 6 คน one teacher five student คุณครูหนึ่งคนแล้วก็เด็กนักเรียน 5 คนค่ะ นักเรียนพูดว่าอะไร Good afternoon, Miss Lisa เอาแล้ว เรามาถึง Good afternoon Good afternoon แปลว่าสวัสดีตอนบ่าย Good afternoon จะใช้หลังจากที่รับประทานอาหารเที่ยงแล้ว โอเคไหมคะนักเรียน ถ้ารับประทานอาหารเที่ยงแล้วเราใช้ว่า Good afternoon แต่ถ้าตอนเช้าก็คือ Good morning เห็นไหม morning สัญลักษณ์ morning the sun เออ อ้าว วันนี้เอาไปสองคำ อ่ะสามคำนี่ Good morning สวัสดีตอนเช้า Good afternoon สวัสดีตอนบ่าย โอเคค่ะ เรามาพูดพร้อมๆกันค่ะ Good afternoon, Miss Lisa สวัสดีตอนบ่ายค่ะครูลิซ่า เออ Miss Lisa พูดว่าไง Hello, I'm Lisa คุณครูทำไมพูด hello ล่ะ พูดได้ค่ะลูก เพื่อสร้างความคุ้นเคย ความสนิทให้กับนักเรียน นักเรียนจะได้ไม่กลัวคุณครู มีความสนิทกัน จะได้กล้าพูดกล้าซักถามนะคะ โอเคไหมเออ ผู้ใหญ่พูดได้ hello กับเด็กอะแต่เด็กไม่ควรค่ะ เด็กต้องพูด good morning, good afternoon, good evening ประมาณนี้นะคะ มาดูรูปสุดท้าย the last picture last picture แปลว่ารูปสุดท้าย How many people in this page? ในรูปนี้มีคนกี่คน The same this one ก็คือเท่ากันเลย five student and one teacher นักเรียน 5 คน ครู 1 คน เขาพูดว่าอะไรครูพูดว่าอะไร Goodbye นักเรียนก็บอก Goodbye, Miss Lisa เพราะว่าเรียนเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เขาก็ล่ำลาลาก่อนแล้วก็เจอกันอีก พูดตามคุณครูนะคะ Goodbye ลาก่อนจ้านักเรียน นักเรียนตอบ Goodbye, Miss Lisa ค่ะ ลาก่อนทันครูลิซ่า โอเค งงไหม ไม่น่างงนะ มี 3 คำเอง Good morning สวัสดีตอนเช้า Good afternoon สวัสดีตอนบ่าย Goodbye ลาก่อน คำว่า goodbye ใช้ได้ 3 คำก็คือ goodbye bye bye และก็ bye นะคะ โอเค แล้วคุณครูขอให้นักเรียนทำหน้านี้ค่ะ แบบฝึกหัดหน้านี้นะคะ แบบฝึกหัดครูเกดเคยบอกแล้วว่ามันจะเป็นเล่มเล็กเห็นไหม มีคำว่าแบบฝึกหัดข้างบน หน้า 5 เขียนตามรอยเส้นปะ หน้า 5 หน้า 6 หน้า 5 หน้า 6 นะคะทำสองหน้าพอนะคะ โอเค see you again on next time เจอกันครั้งหน้านะคะลูก บ๊ายบาย Goodbye ค่ะ ลาก่อนค่ะ